สวัสดีครับเพื่อนๆนักเทรด Forex มือใหม่ทุกท่านนะครับ วันนี้มาเจอระบบเทรดนะครับ ซึ่งวันนี้จะมี indicator ประกอบด้วย 4 อย่างนะครับ 1. TCCI 2 เส้นนะครับ เส้น 20 กับเส้น 25 2. Moving Average ค่า 50 นะครับ 3. Doda Stochastic นะครับ ค่า 8 7 9 แล้วก็ตัวที่ 4 EMA Cross นะครับ ซึ่งเป็น indicator ที่เขาทำมาให้ปรับค่า cross ได้ใช้ค่า 5 กับ 9 มันจะเป็นลูกศรอย่างนี้นะครับ ทีนี้เราไปดูการตั้งค่านะครับต่างๆ ก็เข้ามาตรงนี้นะครับ Market Watch หรือเข้าช่องทาง View Market Watch ตรงนี้ก็ได้นะครับ ผมขอเลือกคู่เงินเป็น GBP USD นะครับ คลิกขวาแล้วก็ Chart Window ทีนี้ถ้าใครเคยผมเคยทำรายคลิปนะครับ ก็มาปรับค่าตรงนี้นะครับ ซูมเข้าไป อันนี้มันเป็น bar chart แล้วก็เปลี่ยนเป็นแท่งเทียนนะครับ ตรงนี้ แล้วก็คลิกขวาว่างๆแล้วก็ property นะครับ grid เนี่ยเปลี่ยนเป็น none bar down เนี่ย bar up ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ เป็นสีเขียวอีกแล้ว bar down เป็นสีแดง bull candle เป็นสีเขียวนะครับ bear candle เป็นสีแดง อันนี้จะได้แท่งเทียนที่เราต้องการแล้วนะครับ แล้วกดโอเค ได้แท่งเทียนที่เราต้องการแล้วมันก็เล็กเกินนะครับ แล้วก็ซูมเข้าตรงเครื่องหมายบวกแว่นขยายตรงนี้นะครับ ทีนี้ indicator ที่เราตัวแรกจะลงก็คือ TCCI นะครับสองค่าก็คือ 20 กับ 25 เข้าตรงนี้นะครับ navigation ตรงนี้นะครับ ตัว TCI เนี่ยผมจะแนบไว้โหลดลิงก์ด้านใต้นะครับ คลิปอื่นก็มีนะครับ สามารถไปดูได้ลิงก์ตัวนี้นะครับTCI จะอยู่ด้านล่างสุดนะครับ S แล้วก็ตัว T อ่ะเจอแล้วตัวนี้นะครับ ดับเบิลคลิกค่าแรกก็คือค่า 20 ที่เราใช้ไม่ต้องเปลี่ยนตัวนี้นะครับ ก็ให้มันใหญ่หน่อยเส้นตัวนี้นะครับ เส้นขนาด 2 แล้วกันนะครับ ขนาด 2 แล้วก็กดโอเค เราจะได้ใช่ไหมครับเส้นนี้ เส้นต่อไป TCI เส้นต่อไปก็คือเส้น 25 กดนะครับดับเบิลคลิก เปลี่ยนตัวนี้เป็นค่า 25 ค่า range นะครับ ค่า 25 แล้วก็ color นะครับ เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็ตัวที่2 red เปลี่ยนเป็นขาวนะครับ เปลี่ยนขนาดเส้นเป็นเบอร์ 3 นะครับ เปลี่ยนเส้นเป็นเบอร์ 3 แล้วก็กดโอเคนะครับ จะได้ 2 เส้นนะครับ จะได้เส้น 2 เส้นนะครับ เส้นแดงเขียวเนี่ยเส้น 20 นะครับ เส้นน้ำเงินขาวเนี่ยเส้น 25 นะครับ ได้ 2 เส้นนี้แล้ว อีกตัวหนึ่งก็คือ moving average นะครับ อยู่ในโหมด trend กดเครื่องหมายบวก แล้วก็ moving average double click นะครับ period เนี่ยเป็น 50 MA method exponential apply to close style เนี่ยจะเอาสีไหนก็ได้แล้วแต่นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกเลย แล้วก็เส้นเนี่ยผมก็เส้นระดับ 2 นะครับ แล้วกดโอเคนะครับ เอามาบอกเทรนนะครับ เอามาบอกเทรนเส้น moving average ตัวหนึ่งก็คือ Doda นะครับ Doda Doda Stochastic เดี๋ยวเราไปหาดูกัน Doda Stochastic อยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ด้านล่างให้โหลดทุก indicator เลยนะครับอยู่ในนี้นะครับ เจอแล้วก็ดับเบิลคลิกนะครับ Doda Stochastic ขึ้นมาจะปรากฏหน้านี้นะครับ ตัว slow ใช้ค่า 8 นะครับ period เนี่ย จาก 13 ผมเปลี่ยนเป็น 7 นะครับ แล้วก็ slow signal ใช้ 9 bar เขาเนี่ยคือนับย้อนหลังเนี่ยใช้ 2,000 แท่งปกตินะครับ อย่างอื่นเนี่ยผมจะไม่ค่อยเปลี่ยนนะครับ ใช้ค่านี้เลยแล้วก็กดโอเคนะครับ ค่าก็คือ 879 นะครับ กดโอเค แล้วก็จะได้ Doda Stochastic มาเพื่อในการบอก buy นะครับ หรือ sell ขึ้นอยู่กับตัวนี้กับตัวข้างบนซึ่งจะประกอบกันนะครับ ตัวต่อมาก็คือตัวสุดท้าย indicator ตัว4ก็คือ EMA cross นะครับ EMA cross เนี่ยเดี๋ยวผมให้โหลดด้านล่างนะครับ EMA cross จะอยู่ตรงนี้นะครับ EMA cross ตรงนี้นะครับ EMA cross signal นะครับ เจอแล้ว แล้วก็ดับเบิลคลิกนะครับ มันจะขึ้นมาตรง input ตั้งค่านี้ครับ fast EMA ค่าเร็วเขาใช้ 4 แต่ผมใช้ 5 นะครับ ค่า slow EMA ใช้ 8 ผมใช้ 9 นะครับ เพื่อนๆจะตั้งค่าไหนก็ได้ลองตั้งดูนะครับ แต่ว่าผมตั้ง 5 กับ 9 มัน work fast กับ slow EMA นะครับ แล้วก็กด โอเค นะครับ มันจะขึ้นลูกศรสีแดงกับสีเขียว สีแดงหมายถึงบอก sell สีเขียวหมายถึง buy นะครับ ทีนี้เราจะมาดูวิธีการเข้า ระบบนี้ก็จะพอโอเคใช้ได้นะครับ โอเคใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ทีนี้เข้ายังไงนะครับขออนุญาตนิดนึง ทีนี้เรามาดูการเข้าเทรดกันก่อนนะครับ การเข้าเทรดเนี่ย ข้อแรกนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะเทรด buy นะครับ ดูเทรนก่อนนะครับ ดูเทรนยังไงนะครับ ผมใช้เส้นตัวนี้นะครับ เส้น moving average เส้นนี้นะครับ เนี่ยเส้นเนี้ย ค่านี้คือ moving average ค่า 50 ใช้ในการดูเทรน ถ้ามันเฉียงขึ้นอย่างนี้ หมายถึงเทรน buy นะครับสำหรับท่านที่เป็นมือใหม่นะครับ มือเก่ายังไงก็รู้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาการเทรดเนี่ยให้เทรดเฉพาะ buy อย่างเดียว ไม่ควรเทรด sell นะครับ ถ้าเทรด sell เนี่ยมันจะเสียมากกว่าได้ เพราะว่าถ้าเป็นมือใหม่เนี่ย sell แล้วก็ไม่ยอม cut loss ถ้า buy เนี่ยแป๊บเดียวก็ตัดออกนะครับ อันนี้คือข้อเสียของมือใหม่เลย เพราะนั้นใจต้องนิ่งๆ ถ้าจะใจให้นิ่งก็คือ เล่นให้มันได้เป็นระบบซะก่อน ค่อยเทรดกลับข้างก็ได้นะครับ เช่น buy เนี่ย ถ้าอยู่ในเทรน buy เนี่ยเทรนขาขึ้นเนี่ย เราจะเทรด sell เนี่ยต้องมั่นใจต้องผ่านประสบการณ์มาก่อนนะครับ ทีนี้เราจะเข้า buy เข้ายังไงนะครับ อันดับแรกต้องดูเทรนก่อนนะครับ moving average เนี่ยเป็น buy หรือเปล่านะครับ ขออนุญาตดูตรงนี้นะครับ นะครับ ขออนุญาตเข้าตรงนี้เนาะนะครับก็จะเห็นดูง่ายๆหน่อย ถ้าจะเข้า buy ผมจะเข้า buy ส่วนนี้นะครับตรงที่ผมวงกลมสีชมพูไว้เนี่ยนะครับจะทำยังไงนะครับ อันดับแรกเลยข้อที่1นะครับจงจำไว้เลย เส้น TCI สีน้ำเงินเนี่ยเส้น 25 กับเส้น TCI 20 ต้อง cross หรือตัดกันนะครับตัดกัน ข้อแรกนะครับเส้น TCI 2 เส้น 20 กับ 25 ต้อง cross หรือตัดกันนะครับ ข้อที่ 2 พอมันตัดกันเสร็จปั๊บ ราคาปิดของแท่งเทียนต้องอยู่เหนือทั้ง 2 เส้นนะครับ ทั้งเส้น 20 และก็เส้น 25 ของ TCCI อันนี้เงื่อนไขข้อที่ 2 นะครับ เงื่อนไขข้อที่ 2 เข้ากับตัวไหนนะครับมัน cross กับตรงนี้ใช่ไหมครับ มันก็เข้ากับแท่งนี้นะครับแท่งนี้จะโดดเด่น นะครับ มันปิดนะครับราคาปิดคืออยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ ปิดอยู่เหนือเส้น 25 และเส้น 20 ตรงนี้นะครับอันนี้คือเงื่อนไขข้อที่2นะครับ พอได้เงื่อนไขข้อที่2แล้วปุ๊บ นะครับ ข้อที่ 3 เรามาดูด้านล่าง Doda Stochastic ว่าไง cross กันหรือยังนะครับ เราก็ใช้แท่งนี้เป็นแท่ง setup ใช่ไหมครับที่จะเข้าแล้วก็มาดูด้านล่าง cross กันยังครับ มันก็ cross กันพอดี cross กันพอดีเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ การ ดูการ cross เนี่ยถ้ามัน cross กันเนี่ยTCI cross แล้ว Doda cross แล้วก็เป็นแท่งที่ใช้ setup อันนี้ง่ายไหมครับผมว่าก็โอเคนะครับ setup หรือใครไม่แน่ใจ ดูตรงนี้ก็ได้ครับลูกศรตัวนี้ นะครับลูกศรตัวนี้ ลูกศรตัวนี้ก็คือ EMA ค่า 5 กับ ค่า 9 นะครับมันจะ cross กันพอดี เราก็ดูลูกศรเอานะครับ มือใหม่ถ้าใครต้องการยืนยันเนี่ยก็เอามาให้ก็คือลูกศรตัวนี้นะครับผมเองก็บางครั้งก็ใช้เหมือนกันนะครับในการยืนยัน เทรนที่เราจะเข้านะครับ ก็ยืนยันเข้าตรงนี้นะครับตรงนี้ แล้วจะไปออกตรงไหนไปออกตรงที่ ราคาปิดของแท่งเทียนอยู่ต่ำกว่าเส้น TCCI นะครับตรงนี้นะครับก็คือเส้นนี้ มันปิดอยู่ต่ำเลยนะครับก็คือตัวนี้แหละ ออกตรงนี้ แล้วถามว่าจะได้กี่จุดนะครับถ้าเราเข้าจากตรงนี้ ไปออกแท่งนี้ ได้ประมาณ779จุดนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ทีนี้ พอเข้า buy แล้วเราจะเข้า sell เข้าอย่างไงนะครับ พอเข้า sell ก็ดูไม่ยากใช่ไหมครับ พอเข้า sell ก็ ดูกันให้ชัดๆหน่อยนะครับเพื่อจะเป็นแนวทาง เอาตรงนี้แล้วกันนะครับ ถ้าจะเข้า sell เนี่ย อันดับแรก 1 เทรนอยู่ด้านไหนนะครับเทรนอยู่ด้านไหน ถามว่าเทรนอยู่ไหนดูยังไงดูเส้น moving average ที่เราจะให้เข้านะครับ ถ้ามันอยู่ในแนวนี้นะครับก็ถือว่า ใช้ได้นะครับแต่เผอิญว่าเราจะยังไม่รู้โซนนี้ใช่ไหมครับถ้าเราจะเข้าโซนนี้นะครับเรายังไม่รู้ เราจะดูได้ยังไงนะครับอันดับแรกก็คือ ถ้าเส้น moving average มัน flat คือมันราบเรียบตรงนี้มันเป็น sideway นะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างเรามาดู Doda Stochastic เห็นไหมครับ มันหันหัวลงแล้ว กราฟของ Doda Stochastic เนี่ย มันต่ำลง แต่ข้างบนเนี่ยยังเป็น sideway เฉยเลยมันบ่งบอกอะไรนะครับบ่งบอกว่ามันมีแนวโน้มที่จะลงมากกว่าขึ้นเห็นไหมครับ ยอดแรกยอดที่2ต่ำอันนี้ก็เป็นสัญญาณอย่างหนึ่งที่เราจะต้องรู้เลยครับข้างบนเป็น sideway ข้างล่างต่ำลงเตี้ยลงแล้วนะครับ ทีนี้พอเราดูทั้งสองค่านี้แล้วนะครับเรามาดูว่า 1. ราคาปิดของแท่งเทียนเนี่ยอยู่ต่ำกว่าเส้น TCI 2 เส้นไหมนะครับ ตัวนี้ก็ต่ำแล้วนะครับแท่งใหญ่ๆเนี่ยต่ำแล้วนะครับอันนี้เงื่อนไขแรกเข้าแล้ว 2. เส้น TCI มัน cross กันหรือยัง นะครับ cross กันแล้วก็ต้องเปลี่ยนสี มีแนวโน้มว่าจะลงด้วยนะครับอันนี้ cross กันอยู่ตรงนี้นะครับมัน cross กันนะครับแต่เผอิญมันยังไม่ต่ำกว่าเส้น TCI สักเท่าไหร่แล้วก็ยังไม่ต่ำกว่าเส้น50ตรงนี้นะครับลองดูนะครับถ้าเป็น sideway อีกลักษณะหนึ่งที่เราต้องรู้ นะครับ มันต่ำกว่าเส้น TCI ที่ชัดเจนก็คือแท่งนี้นะครับแท่งยาวๆเนี่ยครับเงื่อนไข2ข้อได้แล้วนะครับ 1. ราคาของแท่งเทียนเนี่ยปิดอยู่ต่ำกว่าเส้น TCI และก็ TCI เนี่ย cross กัน ทั้ง2อย่างครบข้อ2แล้วนะครับข้อที่3มาดูด้านล่าง ด้านล่างมัน cross กันหรือยังนะครับถ้าเรามาดูตรงนี้นะครับ ลากแท่งตรงนี้มา มันยังไม่ cross กันนะครับถ้ายังไม่ cross กันเนี่ยถ้าเรายังไม่มั่นใจเราก็มาดูแท่งที่2ตรงนี้นะครับ เงื่อนไข2ข้อได้แล้วนะครับเงื่อนไขข้อที่3อาจจะไม่ตรงครับแท่งนี้เนี่ย cross กันแล้วนะครับ cross กันแล้วก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็ดูยอดตัวนี้1ยอดที่2มันต่ำก็น่าจะเป็นเทรนลงนะครับอาจไม่แน่นะครับแต่ส่วนใหญ่จะดูอย่างนี้กันนะครับ พอได้อย่างนี้แล้วนะครับมือใหม่เนี่ยแท่งนี้ยังไม่เข้านะครับจะมาเข้าแท่งนี้นะครับแท่งนี้มันปิดอันนี้แท่งที่1แท่งที่2ที่พิจารณานะครับ จะมาเข้าแท่งที่2นะครับ แล้วก็แท่งที่2เข้าตรงนี้นะครับเนี่ยเข้าตรงนี้ถามว่าได้ที่จุดนะครับ เวลาออกก็เหมือนกันนะครับออกตรงที่แท่งเทียนเนี่ยปิดอยู่เหนือเส้น TCI ก็คือแท่งนี้นะครับแท่งสีเขียวๆเนี่ยนะครับ ปิดแท่งนี้นะครับถามว่าได้กี่จุดนะครับ ตรงนี้ก็จะได้ประมาณถ้าเข้าแท่งนี้เนาะนะครับได้ประมาณสัก 1,385 จุดก็ได้เยอะอยู่นะครับได้เยอะอยู่นะครับ ได้เยอะอยู่พอสมควร อันนี้คือการเข้าเทรด buy กับเทรด sell ถามว่าใช้แต่ 2 ตัวนี้ TCI 20 25 เนี่ยกับข้างบนเนี่ยก็น่าจะพอนะครับ อ๋อลืมอีกอย่างหนึ่งนะครับเห็นไหมครับตัวนี้มัน cross กัน มันเป็นสัญญาณหนึ่งว่ามันน่าจะลงถ้ามันปิดอยู่ใต้แท่งเทียนเห็นไหมครับ ถ้ามันปิดอยู่ใต้แท่งเทียนเนี่ยแล้วมัน cross กันเนี่ยตัวแรกนะครับมันยังไม่ลงใช่ไหมครับ เพราะว่ามันอยู่ในช่วงของ sideway นะครับ การ cross อยู่ในช่วง sideway เนี่ยก็ Doda ก็ cross เหมือนกัน แต่มันยังไม่ลงเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยราคาปิดมันยังไม่ต่ำกว่าเส้น50เราลองดูดีๆนะครับ พอมัน cross อีกครั้งหนึ่งมันบอกว่า buy ซะงั้นนะครับบอกว่า buy แต่การ buy ครั้งนี้เนี่ยดูเส้น TCI นะครับ ยังไม่ได้ตัดกันเลยมันตัดกันลงแล้วแต่ไม่ได้ตัดกันขึ้นนะครับ มันมี EMA เท่านั้นบอก พอครั้งที่2ลูกศรสีแดงมาปุ๊บ ทะลุเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการ cross ของเส้น EMA ที่เป็นลูกศรเนี่ยเราต้องระมัดระวังอีกอย่างหนึ่งนะครับ ครั้งแรกเนี่ยอาจจะไม่ใช่ต้องดู Doda ประกอบด้วยนะครับประกอบด้วย 1 เห็นไหมครับ 2 ต่ำลง cross ตัวแรกยังใช้ไม่ได้ cross ตัว 2 ใช้ได้สำหรับเทรนแบบนี้นะครับสำหรับเทรนแบบนี้ เพราะนั้นอยากให้เพื่อนๆนะครับเห็นไหมครับตัวนี้ buy จริงๆมัน buy ตั้งแต่ตัวนี้แหละ แต่เผอิญมันเป็นเทรน sell นะครับเราจะไม่เข้าตรงนี้นะครับเราจะเข้าตรงลูกศรตรงนี้ นะครับในแท่งที่มันปิด ต่ำกว่า TCI นะครับก็คือเข้าแท่งนี้ นะครับอันนี้ก็เป็นการยืนยันสำหรับมือใหม่ในความชัวร์นะครับถามว่ามัน โอเคไหมนะครับผมจะไล่ให้ดูเนาะนะครับ ไอ้ลูกศรเนี่ยนะครับมันพลาดหรือ มันได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าตรงนี้ก็ อันนี้ตัวแรกได้ตัวที่2ได้นะครับตัวที่3พลาด buy ตัวที่4ได้นะครับ4ได้3พลาด1นะครับ แล้วก็จะไปตัวที่ ตัวนี้นะครับ ถ้า trend sell เนี่ยก็ อันนี้ถ้าใครขึ้นนะครับตัวนี้ได้ ตัวนี้ได้ตัวนี้ ไม่ได้นะครับตัวนี้ไม่ได้ ตัวนี้ได้บางนิดหน่อยนะครับอันนี้3เสีย1เหมือนกันนะครับ3เสีย1เหมือนกัน แล้วก็ ถ้าจะกรองนะครับตัวนี้เหมือนกัน ได้1ได้2เสีย1ได้3 3เสีย1นะครับ3เสีย1เพราะนั้น มาดูการ ถามว่าทำไมมันถึงเสียนะครับมันถึงเสียดูตรงนี้นะครับ สาเหตุที่มันเสียเนี่ยส่วนใหญ่เพื่อนๆจะดู ง่ายๆนะครับเพราะ มันไม่อยู่ในเทรนด์ของมันนั่นเองนะครับอันนี้มันเป็นบอก buy ใช่ไหมครับแต่เพื่อนมันอยู่ในเทรนด์ sell มือใหม่อย่าไปเทรดนะครับอันตรายนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันเป็น sideway แต่บอก sell เพราะมันกัดมันก็บอก sell แต่มันก็ขึ้นอันนี้เป็นสัญญาณหลอกเฉยๆนะครับถึงเข้าตัวนี้เนาะ ถ้าไม่ออกตัวนี้เนี่ยมันก็ลงก็ได้เหมือนกันแต่ปัญหามือใหม่คืออาจจะใจร้อนก็อาจจะออกก็อาจจะเสียได้นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่นำมาบอกเล่ากันนะครับเกี่ยวกับการ เทรด Forex นะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆนะครับพี่ๆแล้วก็น้องๆที่เข้าสู่ตลาด Forex ใหม่ๆเนี่ยไอ้อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ย เป็นภาวะอันนี้ เข้าตรงนี้ได้ไม่ได้นะครับแต่ออกก็จะต่ำหน่อย ถ้าจะตั้ง stop loss ตัวนี้ก็ได้ไม่มากนะครับ แล้วก็ตรงนี้ได้ไม่ได้นิดนึงนะครับตัวนี้ได้ไม่ได้นิดนึงนะครับตัวนี้ได้ไหมก็ใกล้จะกลับมาถึงที่เดิมตอนนี้อาจจะพลาดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะเอามาเสริมเนี่ยผมคิดว่าก็ น่าจะเป็นสิ่งที่ดีก็คือเกี่ยวกับพวก Bollinger Band นะครับอยากให้เพื่อนๆดูตรงนี้เนาะ อยู่ในหมวดเทรนตรงนี้นะครับ Bollinger Band ถ้าจะมาเสริมเนี่ยนะครับถ้าใครอยากรู้ว่ามันพอได้ไหมอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ถ้าเป็น Bollinger Band เนี่ยมันก็เหมือนเป็น sideway ย่อมๆนะครับในโซนเนี้ย มันได้ก็ได้ไม่มาก ได้ก็ได้ไม่มาก พอแท่งเทียนรู้สึกว่ามันจะ ขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยดูไส้ตรงนี้นะครับไส้แท่งเทียน หางยาวมากทั้งหัวทั้งหางเลยลักษณะอย่างนี้เนี่ยมันเป็น sideway นะครับ แต่ถ้ามันเป็นเทรนด์นะมันเป็นยังไงเพื่อนดูตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นเทรนด์ที่เราจะได้ดีๆหางมันจะไม่ค่อยมีเห็นไหมฮะ ตรงนี้ หางมันจะไม่ค่อยมีหรอกแต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันจะเป็น sideway ซะส่วนใหญ่ นะครับเราจับทิศทางไม่ค่อยได้ นะครับเห็นไหมครับ ถ้าเป็น trend sell ตรงเนี้ยหางมันก็จะไม่ยาวมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยน่ารักน่ารักแบบเนี้ยนะครับ พอให้เราได้ตังค์พอสมควร แต่เป็นไส้ยาวๆอย่างเงี้ยโอ้ไม่ไหวนะครับถ้าเป็นมือใหม่อย่าเด็ดขาดนะครับดูไส้ของแท่งเทียนด้วย ยังไงอยากให้เพื่อนๆไป ศึกษานะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปศึกษาเกี่ยวกับ ลักษณะของแท่งเทียนคู่ของสัญลักษณ์แท่งเทียนเนี่ยนะครับพวก engulfing พวกอะไรพวกเนี้ย doji star พวกเนี้ยยังไงก็ไปศึกษาดูก็ไม่ได้เสียหายนะครับเอามาประกอบก็ เพื่อในการหาเงินหาทองของเรานะครับ ครับนี่ก็เป็น ระบบเทรด นะครับอีกระบบหนึ่งที่นำมาฝากกัน ก็จะมี indicator หลายตัวถ้าอยากกรองเทรนอีกครั้งหนึ่งก็ลองหา Bollinger Band มาใส่มันอาจจะสับสนหน่อยแต่ไม่ได้เป็น เทรนหลักนะครับก็เอามากรองเฉยๆแล้วก็ลบออกอันนี้ก็คือระบบเทรดหลักตรงนี้นะครับ ถ้าใครอยากใช้ก็สามารถนำไปใช้ได้แล้วก็ indicator ผมจะแนบลิงก์ไว้ให้โหลดกันนะครับครับก็ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า น้องๆหรือท่านใดที่เข้ามาใหม่นะครับก็จะนำระบบเทรดนี้ไปใช้ได้ indicator นี้ไม่ได้ lag นะครับไม่ได้ lag คือถ้าเป็นมัน lag เนี่ยผมจะไม่ค่อยเอามาใช้นะครับถ้า lag ก็ดีอย่างหนึ่งคือสอนให้เรารู้ว่า ข้างหน้ามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในทางกลับทิศกันนะครับแต่พวกนี้ไม่ lag สำหรับมือใหม่ถ้า lag เนี่ยโอ้หัวใจวายเลยนะครับอาจจะอาการไม่ค่อยดีนะครับก็เลยเอา indicator ที่มันไม่ lag มาให้นะครับ ยังไงอย่าลืมนะครับ การเทรดเนี่ยระบบมันจะดีเท่าไหร่ก็ตาม นะครับ สมาธิเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ไปฝึกสมาธิถ้าท่านใดนั่งสมาธิได้ก็จะเป็นการดี10หรือ15นาทีก่อนที่จะเทรดเอาหัวใจให้เรามั่นคงและตัวที่2ก็คือระบบ ก็เป็นสิ่งสำคัญรองลงมาส่วนตัวผมเองนะครับระบบรองลงมา ถ้าทำตามระบบได้สมาธิดีก็โอเคได้ตังค์นะครับ แต่ท่านเล่นประเภทว่า sell นะครับขาดทุนเยอะแล้วไม่ cut loss หวังว่ามันจะกลับมาอันนั้นไม่ใช่วินัยที่ดี ถ้าตามระบบก็คือถ้าขาดทุนระดับนี้ที่เรารับได้ก็ cut loss มันซะนะครับ ถ้า อยากได้กำไรเยอะก็ต้อง run trend ตามระบบที่เราวางไว้นะครับ เพราะนั้นไม่ว่าท่านจะเรียนกับใครก็ตาม ระบบนั้นเหมาะสำหรับอาจารย์แต่อาจจะไม่เหมาะสำหรับเรานะครับเพราะนั้น ที่ผมทำมาเนี่ย มี indicator หลายตัวหลายระบบก็ต้องไปปรับใช้กับเหมาะเข้ากับตัวเองนะครับมันจะมีระบบใดระบบหนึ่งเท่านั้นที่เหมาะกับตัวเองนะครับแล้วก็เหมาะกับสถานการณ์นั้นๆสามารถ ใช้ได้นะครับเช่นเทรนใช้ระบบนี้ sideway ใช้ระบบนี้ ซึ่ง indicator ที่ผมกล่าวมาผมก็เชื่อว่าสามารถใช้ได้ ในทุกสถานการณ์เลยนะครับไม่เฉพาะระบบนี้นะระบบอื่นก็ไปลองไปศึกษาดูนะครับ ก็ คืนนี้ก็ดึกแล้วนะครับประมาณสัก 4 ทุ่ม ขอให้ทุกท่านเทรด Forex อย่างมีความสุขราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ